ร้านริมทะเลที่ลมพัดตึงๆตลอดจากกรุงเทพอะขับรถมาแค่ชั่วโมงกว่า ใกล้มากเลยค่ะ แล้ววิวก็คือแบบปังมากแบบชิลจริงๆ แต่ละเมนูจากท้องถิ่นพื้นบ้านจริงๆ รสชาติก็มาจากฝีมือของแม่นั่นแหละ จะเรียกว่าร้านลับๆก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีลับกว่านี้อีกด้วยนะ ตามแอนมาเลยค่ะ
วันนี้นะคะมาร้านลับนะคะริมทะเลป่าชายเลนนะคะมาดูกัน ครัวผู้ใหญ่นะคะนี่ค่ะ เอ้ย ทางเข้าโหดแท้ มา เอ้ย นี่คือทางเข้าที่โหดจังเลยรับไม่รับก็ดูเอาสิ น่า ซุ้มหนึ่งนี่เราเข้ามาในร้านเขาแล้วใช่ไหม เราเข้ามาในร้านเขาแล้ว มีเด็ก โดนอะไรหรือเปล่า นี่ทั้งคู่เลย เด็กหนึ่งคน อุ้ยนี่มีหมวกอีก เขามาแหกโค้งกันตรงนี้เหรอ เนี่ยมาร้านอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อน เอ้าคือนอนตรงนั้นหรืออะไร นอนลอยแพนี่นะคะซุ้มนะคะร้านครัวผู้ใหญ่ค่ะ อ่ะ แล้วจะกินยังไง กินยังไงกินยังไงโต๊ะไม่มีกินยังไง คือว่าไม่น่าจะใช่แล้วแหละ ไหนไอคิดว่าลองไปดูตรงนู้น อันนี้ไม่ใช่แล้วแหละโต๊ะก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ต้องลากไอ้นี่หรือเปล่า ลากเบาะไอ้นี่มันปูแล้วนั่งกับพื้นเหรอเดี๋ยว ขอโอกาส ขอโอกาสแทนอีกทีหนึ่ง โอ๊ยแม่คุณ <laughs> ทางเข้าก็อยู่ตรงโน้น โอ๊ยนี่ออน ใครเขาจะมาทำร้านที่ทางเข้ามันโหดๆแบบนี้เนาะ ทางเข้าอยู่ทางนี้ ร้านนี้นะคะเป็นร้านครัวผู้ใหญ่นะคะธรรมชาติป่าชายเลนค่ะ ร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะบ้านๆมากๆเลย ธรรมชาติมากๆนี่แหละครัวผู้ใหญ่ เดี๋ยวไปหาโต๊ะก่อนนะคะก็จะเป็นโต๊ะก็จะเป็นซุ้มๆนะคะ แบบนี้ นี่เป็นซุ้มๆ ก็เลือกโต๊ะได้เลย ใครอยากนั่งโต๊ะไหนก็ได้แต่จะบอกเลยว่าทุกโต๊ะนะคะ ลมโกรกมาก เอาโต๊ะนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะปลาสับผัดพริกขี้หนู
แล้วก็เอากระบอกทอดกระเทียม แกงส้มปลาดุกทะเลหน่อไม้นี่คือเป็นหน่อไม้ดองใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขึ้นชื่อใช่ไหมคะ อ่ะแกงส้มปลาดุกทะเลหน่อไม้ค่ะ เป็นถ้วยค่ะ แล้วก็ข้าวสวยหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวนอกนั้นพี่แอนดูอีกรอบหนึ่งก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้แกงส้มปลาดุกกับหน่อไม้ใช่ไหม ปลาสับไหม
เอาเป็นปลาสับละกันค่ะง่ายๆธรรมชาติจริงๆนะเนี่ย
เอาไหม ธรรมชาติแล้วก็ใส่กระเทียมก่อน
แม่เปิดมานานยังคะร้านเนี่ย
10 ปีแล้ว
ว้าว10 ปีและอาหารนี่คือสดทุกวัน
ทุกวันในเช้าผู้ใหญ่จะไปซื้อแหละ
อ๋อ
แล้วพริกขี้หนูนะถ้าแซ่บก็ใส่เยอะหน่อย
อ๋อค่ะ แล้วคุณผู้ใหญ่นี่คือเป็นสามีป้าไอ้แม่เหรอ
จ้าจ้า
อ๋อ
แต่ก็ปวดจะเสียแล้ว
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่
แล้วร้านนี้เด็กเข้าได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
อันนี้ปลาอะไรคะแม่
อันนี้ปลากุเลา
ว้าว
สับให้มันแหลกแหลกแหลกและเอาเฉพาะเนื้อนะ
อ๋อค่ะ แค่ได้กลิ่นนี่ก็แบบตามไปสามบ้านแต่บ้านแล้วอะ เมนูนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อเลยไหมคะ
จ้าจ้า
ใครมาก็ควรจะสั่ง
สั่ง
แล้วเวลาเอาปลามานี่จะเอาที่ไหนอะแม่
เนี่ยเขาออกทะเลกันเนี่ยแถวเนี้ย
อ๋อเหรอ เนี่ยจะเอามาได้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคะแม่กี่โลอะไรอย่างเงี้ย
จ้าจ้า เพราะเรือออกหลายลำเราซื้อได้
อ๋อ
อันนี้หมดจะเรือเข้ามาแล้วก็ซื้อใหม่ได้
อ๋อ
เราไม่ต้องเก็บเอาไว้ไง
อ๋อดีเนอะเป็นวัตถุดิบที่แบบใช้วันต่อวัน
จ้ะ
แล้วแม่เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ปิดกี่โมงคะเนี่ย
ก็ปิด3 ทุ่มแต่ถ้าเกิดว่า มีเขานั่งกินเรื่อยๆก็ให้เขานั่ง อยู่ได้
ก็คือร้านเนี้ยเมนูแต่ละอย่างก็คือพวกสายดื่มนะชอบมานั่งดื่มกันด้วยแล้วก็เป็นครอบครัวที่แบบว่า
จ้ะ จ้ะ
มากันแบบทั้งครอบครัวบางคนเขาก็จะมากันแบบมีเห็นหนูเห็นบางโต๊ะบางซุ้มแบบโต๊ะใหญ่ๆยาวๆก็คือเป็นพวกแบบบางครั้งก็ครอบครัว
เป็นครอบครัว ครอบครัว
บางครั้งก็แบบที่ทำงานมานั่งคุยมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีเนาะ
จ้ะ
น่าทานมากอะแห้งๆเนาะ
คลุกกินกับข้าวอร่อย
ชอบมากเลยอะ เด็ดมากเลย
เดี๋ยวเข้าปากก่อน
นี่วันนี้นะคะแอนได้เข้าครัวเข้ามาในครัวนะคะของร้านครัวผู้ใหญ่นะคะนี่เมนูนี้มันหอมหอมมากอันนี้หอมจริงๆหอมพวกแบบเครื่อง เขาทั้งหมดค่ะมันสดเลยอ่ะสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ
เน้นๆเลย
เครื่องเขาเรียกเครื่องพวกเนี้ยพวกเครื่องอ่ะพริกแล้วก็ อะไรนะแม่มะกระเทียมมะเขือพวงอะไรพวกเนี้ย
กระเทียมมะเขือพวง ใบโหระพา
ให้มาเยอะเลยค่ะเครื่องเยอะแต่ปลาเยอะกว่า และที่แอนชอบคืออะไรรู้ไหมเขาไม่ปิดค่ะครัวไม่ปิดนะคะเปิดเผยค่ะ เปิดเผยทุกอย่างค่ะนี่ลูกค้านั่งตรงนี้แล้วคุณสามารถเห็นครัวเห็นแม่ค้าทำเลยค่ะ สดๆเลยเหมือนกินข้าวในบ้านเลยนะแม่นะ
จ้านี่ลูกค้านั่งอยู่เขาจะมาโอ้โหสบายจังเลยก็ลม ก็จะเดินมา
จริงค่ะแล้วร้านแม่นี่นะลมตึงมากเลยนะ
ลม
จะมากี่โมงก็ลมอ่ะ
จ้ะ
แล้วเมนูต่อไปแม่ทำอะไรคะนั่นอ่ะ
อ๋อแกงส้มปลาดุกทะเลใส่หน่อไม้
ว้าว
อ่า
หน่อไม้นี่คือเป็นหน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้ดองใช่ไหมแม่
จ้าจ้า หน่อไม้ดองจะอร่อยแกงกับปลาดุกจะเข้ากันดี
อันนี้ปลาดุกก็มาเมื่อเช้าเหมือนกัน
มาเมื่อเช้าเหมือนกัน
โอ้ทุกอย่าง
เป็นเลยอ่ะ
เนาะ ทุกอย่างนะคะใครมาร้านนี้นะคะอยากทานอะไรบอกแม่เลยนะแล้วก็พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยทุกเช้าค่ะสามีเป็นคนไปเอา กินสดใหม่หมดเลยดีอ่ะ
นี่ปลาดุกจะใส่ใบมะกรูดหน่อยจะได้ดับกลิ่น
ดับคาวใช่ไหมคะแม่
จ้ะ จ้ะ เราก็ใส่หน่อไม้ไปเลย
ดีใจจังเลยได้เข้ามาในครัว
อืม
ต่อให้หนูแอบเอาไปทำก็ทำไม่อร่อยเท่าแม่อะ
<laughs>
แล้วนี่ตรงนี้คือแม่เปิดมาเป็น10 ปีก็คือแม่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้แล้วก็บ้านอยู่ตรงนี้
อ๋อทุกอย่างนี่คือสูตรแม่หมด
บ้านอยู่ข้างหลัง เพราะประจำมาจากแม่แม่จะทำให้กินตอนเด็กๆก็อาหารแบบว่าพวกชาวบ้านทำอย่างนี้แหละ
อ๋อ เนี่ยแหละอร่อย
พวกชาวบ้าน
เนี่ยแหละอร่อยเลยค่ะแม่เกิดตรงนี้เลยไหมคะ
เกิดตรงนี้เลย
อ๋อดีจังเลย
อยู่กับปู่อยู่กับย่ามาทำได้
โอ้เนี่ยแหละกับข้าวแบบนี้แหละแบบหนูชอบมากๆเลยนะ เหมือนได้กินข้าวบ้านแม่อ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ ที่แม่กำลังทำอยู่นะก็คือปลากระบอกทอดกระเทียม
ปลากระบอกทอดกระเทียม
เดี๋ยวเรามาดูความกรอบกันเนาะ
อันนี้กรอบเลยแข็งเลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
นี่กระเทียมเราเจียวเราจะใส่พวกน้ำตาล รสนิดนึง
อ๋ออันนี้คือ กระเทียมของแม่นี่ก็คือทำเหมือนกันทำเป็นรสชาติ
ทำเหมือนกัน ปั่นก่อนแล้วก็มาเจียว
อ๋อนี่ไม่ใช่แค่กระเทียมเปล่าๆอันนี้คือได้การผ่านการปรุงแล้วคือแม่จะปรุงเองลูกเอาอะไรคะ
เจียวแล้วก็ปรุงเอา ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ลูกเอาอะไรลูกได้กลิ่นปลาใช่ไหมโอ้ลูกหิวเหรอ หิวหรือเปล่า หิวใช่ไหมได้กลิ่นปลาใช่ไหม เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทานกันที่โต๊ะนะคะ นี่ดูสิเห็นไหมเป็นแบบชาวบ้านจริงๆเลยนะเขาแบบเปิดร้านอาหารแล้วก็แบบเป็นวิถีชาวบ้านของเขาเลยนะที่เขาแบบเกิดตรงนี้กับข้าวก็รสชาติแบบชาวบ้านแถวนี้เลยแล้วก็วัตถุดิบปลาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จากตรงหน้าบ้านหน้าร้านนี่เลยนี่ ป่าชายเลนนะคะมีต้นโกงกางกางเกง ต้นโกงกาง กางเกง ต้นโกงกางกางเกงแล้วก็มีต้นแสมดำแสมขาวเข้าไปข้างในเนี่ยที่เป็นป่าชายเลนอ่ะต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยนั่งกันตามซุ้ม ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยดูลมดิ ลมตึงมาก ดูดิผมแอนไปหมดเลยอะ อ่ะมากับข้าวเนี่ยต้องรีบทานนะ เดี๋ยวมันจะแห้งแบบแสะ อันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ใครมาต้องสั่งนะ ก็คือ เนื้อปลา เอ้ยไม่ใช่ ปลาสับ ปลาสับผัดพริกขี้หนู มาขอชิมนะคะ คือน้ำลายอีกแล้ว มันใช่ มันใช่เลยเนี่ย เครื่องนะ เครื่องเขานะแม่แกไม่ห่วงเครื่องเลยเห็นไหม ก็จะมีใบโหระพา มีมะเขือพวง พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็พริกหยวกอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นทั้งแบบว่าพริกขี้หนูแล้วก็พริกแห้ง <coughs> แล้วแม่แกบอกว่า อันเนี้ยปลากุเลาเนี่ยนะ ได้สดทุกเช้า แต่ต้องเอามาสับก่อน พ่อคุณเอ้ย สายดื่ม ทุกคน จัดมาจานนี้ กินกับข้าวก็อร่อย บอกเลย มันชอบมากเลยอ่ะ ไอ้ว่าเดี๋ยวไอ้ต้องมีซ้ำเมนูเนี้ย เป็นรสชาติกลางๆ ไม่เค็มไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่อะไรทั้งนั้น แต่ความโดดของเขาคือ เนื้อปลากุเลาเนี่ยนิ่ม สด แล้วก็มีรสชาติเผ็ด เผ็ดติดริมฝีปากตลอดเลย อร่อย อร่อยมาก สั่งนะคะ ต้องสั่งค่ะ เนาะ สุดปลานิ่มมาก โอ้ยผมเอ้ย ลมแล้วชิมกับข้าวนะทนไม่ไหว กลมกล่อมมากทานกับข้าวสวยร้อนๆที่แบบ สุดยอด มันใช่ มันใช่ เนื้อปลา ผัดพริกขี้หนูค่ะ ได้เลยผ่านไปหนึ่ง มาดิ อันนี้เลยจ้ะ ปลากระบอก ปลากระบอกทอดกระเทียม แล้วแม่แกบอกมาว่า กระเทียมที่นี่ไม่ใช่ว่าทอดทอดทอดแล้วมาโรยข้างหน้านะไม่ใช่นะคะ กระเทียมของแม่เนี่ย ปรุงเครื่องแล้วค่ะ เค็มๆนิดๆหวานๆหน่อยๆ โอ้ยกระเทียมอร่อยอ่ะ ขนาดกระเทียมมันมาคลุกกับข้าวสวยเปล่าๆยังอร่อยเลย Yes. เรื่องความสดไม่ต้องพูดนะคะ เพราะร้านเนี้ย นี่เขาอยู่ชายเลน ประมงเขาเอามาส่งให้ทุกเช้า ตรงหน้าบ้านนี่เลยจ้ะ สด ปลา เพียวๆเลยนะปลาแม่แกไม่ได้หมักอะไรเลยนะคะ แต่ที่อร่อย ทุกคนเอ้ย ต้องกินกับกระเทียมค่ะนี่ค่ะ ปลากระบอกนะคะ ความกรอบมันครองใจนี่ออน กรอบมาก อร่อย เป็นแบบ อาหารพื้นบ้านจริงๆอ่ะแล้วแบบไม่ได้ปรุงอะไรเยอะด้วย กรอบอร่อยสด กระเทียมอร่อย บอกเลย เค็มๆมันๆนัวๆหวานๆนิดๆไม่ได้แบบหวานจ๋านะบอกเลยมันกลมกล่อมมาก เมนูแกงส้ม นี่ เมนูแกงส้มปลาดุกทะเล มาทะเลอ่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเมนู <laughs> อันนี้ก็เป็นเมนูที่แนะนำนะคะที่ขึ้นชื่อของร้านนี้นะคะก็จะเป็น ปลาดุกทะเลแกงส้มปลาดุกทะเลหน่อไม้ดอง เนี่ย ปลาดุกเนี่ย สดๆเลย จะเปรี้ยวนิดๆเพราะว่ามาจากหน่อไม้ด้วยแต่หน่อไม้ไม่ได้มีกลิ่นนะคะไม่ได้เป็นกลิ่นหน่อไม้ดองแบบมีกลิ่นอะไรเงี้ยไม่มีนะแล้วก็เครื่องแกงถึงเครื่องแกงแบบพริกแกงส้มอ่ะ ปลาดุกทะเลนี่เนื้อปลาดุก ปลาดุกทะเล อร่อยมาก สดมากแล้วก็แบบ หวาน เนื้อปลาดุกหวานเฉย เพราะความสดอ่ะ รสจัดจ้านมากเลยอันเนี้ย แล้วก็ ไม่เผ็ดจ๋านะคะ กลางกลางกลางเปรี้ยวๆรสจัดอยู่ นี่แตงโมค่ะนี่เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอกินข้าวกับแตงโมไม่ใช่ <laughs> ที่ร้านน่ารักมากเลยนะคะทุกโต๊ะนะคะเขาจะแถมเขาจะแจกเขาฟรีค่ะแตงโมค่ะลมก็ฟรีวิวก็ฟรีแตงโมก็ฟรี หวานหวานอย่างเงี้ย ลมฉ่ำแตงโมฉ่ำ ชื่นใจ ครัวผู้ใหญ่นะคะ ทุกอย่างธรรมชาติหมด เราจะนั่งหรือเราจะนอน พอกินเสร็จนะคะ เราก็สามารถนอนได้เลยนะร้านเนี้ย มันสบายมาก เมื่อกี้ที่แอนสั่งไปอ่ะ อยากนอน ลุกไม่ขึ้น เมื่อกี้ที่แอนสั่งไปอ่ะ แกงส้ม แกงไหนอะ แกงส้มปลาดุกหน่อไม้ทะเลนะคะ เป็นถ้วยนะ เมื่อกี้แอนสั่งไปเป็นถ้วยอ่ะถ้วยละ100ส่วนถ้าเป็นหม้อนะคะ ก็จะ200ค่ะ แล้วก็ปลาสับผัดพริกขี้หนู ถ้าเป็นจานใหญ่เอ้ยถ้าเป็นจานเล็กสำหรับแบบ2คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ150แต่ถ้าเป็นจานใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็180 บาท แล้วเมื่อกี้แอนมีอะไรอีกนะ มีปลากระบอกทอดกระเทียมที่แอนสั่งนะคะ ปลาตัวใหญ่ด้วยนะ3ตัวเนี่ย150 บาท เราจะเรียกพนักงานมารับออเดอร์ อุ้ย แตก เขามา แตกด้วยฝุ่นด้วยฝุ่นกระจาย ขอบคุณค่ะ พี่ทำไอ้นี่แตกอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ได้ครับเดี๋ยวทำใหม่ได้ครับ
คิดว่ากำลังจะบอกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมคิดเงินครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ก็บอกไม้ไผ่ได้มาจากแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คือ
อ๋อ มันลอยน้ำมา
มันลอยน้ำมาเราก็เก็บมาทำอะไรครับผม
อ๋อ ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ไผ่เนี่ยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
มันจะอยู่ตามข้างทางนะคะ ในป่าชายเลน ซึ่งแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็เอามาทำเรียงกันเป็นทางเดินนะคะ แม้แต่กระทั่งไม้กระดานอะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะลอยตามน้ำมาด้วยนะคะ ร้านนี้ จะเป็นร้านที่ธรรมชาติจริงๆ แต่แอนขอบอกเลยนะว่า ไม่ว่าจะมากี่โมงก็ตามนะ ลมตึงค่ะ ลมแบบลมตลอดเวลาจริงๆ เชื่อแอน แล้วเขาก็จะเป็นซุ้มซุ้มซุ้มแบบน่ารัก <laughs> นี่ไง ซุ้มที่แอนเดินมาที่ไม่มีโต๊ะอ่ะ อยู่แค่เนี้ย สบายจังเลย ทานเสร็จก็อยากจะเค้งเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าใครทานเสร็จนะคะ สามารถเดินไปตรงที่สะพานได้นะคะ ที่สะพานน่ะเขาจะมีศาลา แล้วแบบพอตกตอนเย็นๆน่ะ ชาวบ้านนะคะน่ารักมากเลย เขาก็จะมานั่งเล่นกันตรงเนี้ย บางคนก็จะถือหนังสือมาอ่าน บางคนก็จะนั่งชมวิว บางคนก็แอบเค้งแบบแอนเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถมองเห็นแบบคุณลุงแบบหาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นร้านที่แบบอยู่ติด ทะเล อะไรนะ โคลนเหรออะไรนะป่าชายเลน <laughs> ชอบอะชอบ feel อย่างนี้มากเลยอะมันแบบ feel อะมันฟินอะฟิน ฟินจังเลย
เมื่อกี้ที่แอนเดินมา มันไม่ใช่ทางเข้านะคะ พอตกเย็นนะมันก็ขึ้น <laughs> อันนี้ไม่ใช่ทางเข้านะ ทางเข้าเขาอยู่ตรงนู้น นี่น้ำเขาขึ้นแล้วนะ เดินมาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าน้ำอ่ะมันจะไปถึงใกล้ๆตรงที่จอดรถแล้ว อย่าหาทำตามแอนตอนแรกนะ
ตรงนี้มันทางลัด ระวังอันนี้นะมันกระโดกกระเดก นี่ไงพวกแบบไม้ไผ่ที่มันลอยน้ำมาแล้วเขาก็เอาไปแบบแต่งเติมเสริมแต่งที่ร้าน รวมไปถึงไอ้กระบอกไม้ไผ่ที่เวลาเราเคาะเรียกพนักงานเนี่ยมันก็ลอยน้ำมาเนี่ยแหละ แล้วก็ไปทำความสะอาดหน่อย ที่ชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมริมน้ำริมทะเล อุ้ยอันนี้ลื่นอ่ะ โอ้ยทางดีๆก็มีไม่ไปกันเนาะ ลื่นจริง อุ้ยมันกระโดกกระเดกอ่ะ หาทำ อีกแล้วนี่ออน เย้ ให้คนเดิน เดินได้ไหมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นี่นะคะแอนก็จะมา สะพานไม้ศาลา ตอนเย็นๆชาวบ้านเขาก็จะมานั่งกันตรงเนี้ย ที่แอนบอกอะ นั่งดูวิวนั่งชมทะเล อันนี้อวยอันนี้น้ำมันขึ้นนะ เนี่ยบางคนเขาก็มานั่ง สนทนากันคุยกัน บางคนเขาก็เอาข้าวมาทานตรงนี้ นี่ดูสิ ชิลมาก แต่ถ้าก่อนน้ำขึ้นอ่ะจะมีแบบคุณลุงอะค่ะเขาก็จะแบบเป็นประมงอะเนาะเขาก็แบบมีเรือเขาก็ เก็บหอยเก็บปลาอะไรของเขาไป ว้าว ดีจังเลยอะขับรถมาแบบตีสักชั่วโมงหนึ่งอะก็มาได้เจอวิวแบบนี้แล้วอะ ที่แบบ ไม่ต้องไปแบบเบียดกับคนหรือว่าเจอคนเนาะ แล้วเงียบด้วย ลมแบบลมมาแบบดีมากมานั่งฟังเสียงคลื่นทะเลนั่งดูนกกระยาง นั่งดูหอยปูปลาทานอาหารอร่อยอร่อยคนไม่พลุกพล่าน ชอบ feel แบบนี้ถ้าใครชอบ feel แบบนี้มานะคะครัวผู้ใหญ่ค่ะ
นี่เขามีแบบนะเขียนไว้เลยนะจ๊ะ บ้านไร่100%ที่นี่บ้านไร่ไม่ใช่บ้านนอกนั่นชอบจังเลยก็จริงอ่ะ อยู่บางปูนะคะ เลยบางปูมาหน่อย ไหนสรรหาซิอะไรอีก อุ้ยรอดรักทราย <laughs> รอดรักทราย ข้างบนเพียบเลยอ่ะ นี่เบอร์โทร แล้วก็โสด เบอร์โทรโสด Facebook ด้วย อุ้ยเจอได้ อันนี้เจอได้ปดส14เจอได้ อยากเจอ อยากเจอเปล่ามาปะดามาดิ อยากเจออยากเจอเปล่ามาดิสะพานเนี่ยอยากเจอ อยากเจอจังเลย ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะได้แบบ feel แบบธรรมชาติ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ลมตรึงๆนะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพแค่ประมาณแบบ1ชั่วโมงเองนะคะ เลยบางปูมานะคะ หรือว่าถ้าจะมาทางบางประมงนะคะ ก็จะอยู่ก่อนถึงบางปูนะคะ คือมันง่ายมากเลยในการที่เราจะออกจากบ้านแล้วก็อยากจะมานั่งทานข้าวชิลๆพร้อมกับ ธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติ แล้วก็ทะเลอยู่ตรงเนี้ย ขับรถ1ชั่วโมงเอง ทานกับข้าวอร่อยๆ ทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็ได้เจอวิวแบบนี้นะคะ แอนแนะนำนะ ครัวผู้ใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ชอบมากเลย เนี่ย 5-6 โมงเย็นดูสิ สีฟ้าชมพู อันนี้คือแบบเป็นแบบธรรมชาติมากๆ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Ann_Nion บ๊ายบาย ดูดิฟ้าชมพู ฟ้าชมพูสลับกัน เขามาของเขาเองอ่ะ คลิปหน้าแอนจะไปที่ไหนต่อ แอนฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ